จงลุกขึ้นหยัดท้าด้วยกล้าหาญ มิต้องการคนดีเสือกมาเลือกให้ อนาคตมืดตึ๊ดตื๋อหรือเรืองไล จะดีชั่วเช่นใด ขอเลือกเอง สวัสดีค่ะน้องแบ๊วทีเด็ดมวยมันวันศุกร์มาแล้วค่ะ มวยมันวันศุกร์วันศุกร์ที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เวทีมวยนานาชาติรังสิตปทุมธานีถ่ายทอดสดช่อง ยี่สิบสี่ ทู โฟร์ ยู ณ เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สองทุ่มนะคะ ช่วงที่หนึ่ง ส่วนช่วงที่สอง ติดตามได้ทาง เฟซบุ๊ก เพจมวยไทย เจ็ดแปดเก้า หรือเพจมวยไทย ยี่สิบสี่ นะคะ คู่ที่หนึ่ง พลอยอภิชาติ สจโต้งปาจีน วันนี้เจอกับลูกกอกเพชรพอหลักบุญ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ ส่วนคู่สอง สิงห์เอกมัย บังหมัดคลองตัน วันนี้เจอกับศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทย คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ คู่ที่สาม รองคู่เอก มัจจุราช ปอพงสว่าง วันนี้เจอกับจตุรัสทรัพย์ปรีดา คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์กับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์นะคะ มัจจุราชต่อให้จตุรัสหนึ่งปอนด์ และคู่เอกของรายการช่วงที่หนึ่ง เพชรไทยแลนด์ อกิจเกษม วันนี้เจอกับเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ คู่นี้ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพชรไทยแลนด์ต่อให้หนึ่งปอนด์ค่ะ พักยก ยี่สิบสี่ พักยกยอดนิยม มีมวยเดี่ยว มวยสเต็ป ราคาตามจริง ออกตัวได้ตลอดเวลา เอา ไอ ดี ไปนะคะ แอท พี เค ยี่สิบสี่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ พักยก ยี่สิบสี่ มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เริ่มเลยนะคะ คู่ที่หนึ่ง พลอยอภิชาติ สจโต้งปาจีน วันนี้เจอกับลูกกอกเพชรนะคะ คู่นี้มาดูประวัติมุมแดงกันค่ะ มุมแดงนะพลอยอภิชาติ สจโต้งปาจีน เป็นนักชกอายุ สิบห้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะ เป็นมวยมาจากนครราชสีมา การผ่านมวยค่อนข้างดีนะคะ แปดสิบ ครั้ง เป็นมวยเข่าครบเครื่อง มวยฝีมือค่ะ ก็ทำการฟิตซ้อมที่อันสุขุมวิทนะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบห้า กิโล เวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ค่ะ วันนี้ชกในเวทของเขานะพิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ค่ะ เมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง ก็ลด ศูนย์จุดสอง ลดนิดหน่อยค่ะ ส่วนลูกกอกเพชรพอหลักบุญนะ เป็นนักชกอายุ สิบแปด ปีรุ่นพี่ค่ะ ส่วนสูงเตี้ยกว่า ห้า เซนนะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยมาจากอุบลราชธานีค่ะ การผ่านมวยน้อยกว่านะ หกสิบห้า หกสิบเก้า ครั้ง เป็นมวยเข่าค่ะ ก็ทำการฟิตซ้อมที่โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวง น้ำหนักปล่อยๆเท่ากันนะ ห้าสิบห้า กิโล เวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ วันนี้ก็ชกที่เวทของตัวเองทั้งคู่นะคะ เมื่อเช้าน้ำเงินชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก ก็ลด ศูนย์จุดหก ค่ะ มุมแดงนะไลฟ์สไตล์การชกเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมล็อกรัดตีเหนียวแน่นเดินติดติดดีปลายแข็งแกร่ง เคยชนะมาบรรยากาศน่าเสือดีนะ ส่วนน้ำเงินนะเป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องดุดันปลายแข็งแกร่งเหลี่ยมหักเทดีปลายแข็งแกร่งเคยแพ้มาค่ะ คู่นี้เลทเปิดไปที่แดงเป็นต่อ สามสอง นะคะ มาดูสามไฟล์ล่าสุดของนักชกก่อนค่อยตัดสินใจนะคะ เจ้ามุมแดงเคยแพ้น็อกยกหนึ่งให้กับเจ้าจิ๊กซอว์ออโต้อาร์วันค่ะ แล้วก็มาชนะคะแนนสายเพชรก้องธรณีมวยไทยล่าสุดนะคะ ก็มาชนะคะแนนสายเพชรก้องธรณีมวยไทยค่ะที่ศึกเพชรยินดี ส่วนน้ำเงินนะคะ ก็เคย แพ้ชนะน็อกยกสามให้กับ หนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะคะ แล้วก็มาแพ้คะแนนพันดันพันดักรัตนบุรีล่าสุดนะคะ มาชนะคะแนนเพชรสองเลลาวัยมวยไทย คู่นี้หนูออกชอบไปที่มุมแดงนะพลอยอภิชาติสจต้องปาจีนค่ะ มาดูคู่ที่สองนะคะ สิงห์เอกมัยบางบัดคลองตันเจอกับศีลธรรมไฟเตอร์มวยไทยนะคะ มาดูประวัติมุมแดงค่ะ สิงห์เอกมัยก็เป็นนักชกอายุ สิบเก้า ปีนะส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยมาจากนครสวรรค์ค่ะ การผ่านมวยค่อนข้างดี หกสิบ ครั้งนะ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องค่ะทำการฟิตซ้อมที่ศิษย์กำนันเหน่งจังหวัดชัยนาท น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบแปด กิโลนะ เวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ค่ะ ส่วนศีลธรรมไฟเตอร์มวยไทยเป็นนักชกอายุ สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร สูงกว่านะ ทำการเป็นมวยมาจากพัทลุงค่ะ ก็เป็นมวยฝีมือนะทำการฟิตซ้อมที่สอบุญมีฤทธิ์ค่ะ ไลฟ์สไตล์การชกของมุมแดงนะคะ ก็เป็นมวยขวา ออกหมัดซ้าย แข้งซ้าย ศอกซ้าย ครบเครื่องเหลี่ยมดี เชิงชกฉลาด ชอบถีบหน้า ไม่ชอบแลกนะคะ ส่วนน้ำเงินนะเป็นมวยสูงยาวครบ เครื่อง ถีบซ้าย แข้งซ้ายแรง ปล้ำตีดี โยนแทงอาวุธหลากหลายนะ เมื่อเช้ามุมแดงชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสี่ นะ ลด ศูนย์จุดสี่ ส่วนมุมน้ำเงินชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้า ก็ลด ศูนย์จุดห้า ค่ะ มาดูสามไฟล์ล่าสุดของนักชกกันมุมแดงนะ ก็เคย ชนะคะแนนเพชรบัญชาหงทองมวยไทยยิมมาที่ศึกเพชรยินดี แล้วก็มาชนะคะแนนสมบัติศิษย์หลวงพี่น้ำฝนล่าสุดนะคะ มาแพ้คะแนนปืนใหญ่พอหลักบุญค่ะ ที่ศึกมวยมันวันศุกร์นะ ส่วนสามไฟล์ล่าสุดของเจ้า มุมน้ำเงินนะ ก็เคยชนะคะแนนเพชรมาวินสิงห์มาวินมาที่ศึกสิงห์มาวิน แล้วก็มาชนะน็อก ยกสี่นะ เพชรเอเชียชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปแล้วก็ล่าสุดมาชนะคะแนนน้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยที่ศึกเพชรยินดีค่ะ คู่นี้ออกชอบไปที่แดงสิงห์เอกมัยบางหวัดคลองตันนะจะชนะจะชนะกันที่เหลี่ยมถีบหน้าเนี่ยค่ะ ฟันธง คู่ที่สามรองคู่เอกนะคะ มัจจุราชเจอกับจัตุรัสวันนี้มัจจุราชต่อให้เจ้าจัตุรัสหนึ่งปอนด์นะคะ มาดูประวัติมุมแดงค่ะ มัจจุราชเป็นนักชกอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยมาจากหนองบัวลำพูนการผ่านมวยค่อนข้างดีนะ หนึ่งร้อย ครั้ง เป็นมวยบู๊ทรงเตะขาต่อยหมัดนะคะทำการฟิตซ้อมที่เพชรนาคาจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ ห้าสิบเก้า กิโลค่ะ เวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์นะ วันนี้ชกพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ก็เป็นต่อให้มุมน้ำเงินหนึ่งปอนด์นะคะ จัตุรัสซับปิดาวันนี้อยู่มุมน้ำเงินนะ นักชกอายุ ยี่สิบสาม ปีส่วนสูงสูงกว่าเยอะนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยมาจากกำแพงเพชร การผ่านมวยเป็นรองนะ ห้าสิบสอง ครั้ง เป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดค่ะ ก็ทำการฟิตซ้อมที่ซับปิดาจังหวัดสมุทรปราการค่ะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบเอ็ด กิโล เวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์นะ วันนี้ได้ หนึ่ง ปอนด์ก็ได้เปรียบ หนึ่ง ปอนด์ชกอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์นะคะ ไลฟ์สไตล์การชกของ มุมน้ำมุมแดงนะเป็นมวยพันดุเปิดเกมต่อย หมัดฟันศอกยัดไส้แรงบู๊ดุดันมีหลายก๊อกนะคะเคยชนะมาวันนี้ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสาม ก็ลด หนึ่งจุดสาม ค่ะส่วนมุมน้ำเงินนะเป็นมวยเข่าเปิดเกมเตะต่อยแรงบู๊ดันหน้าขวางหน้าเข้าก่อนได้ลุ้นก่อนเคยแพ้มานะคะเมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก ก็ลด หนึ่งจุดหก ค่ะวันนี้ได้เปรียบหนึ่งปอนด์ก็หนึ่งร้อยยี่สิบหกกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะคะเลยเปิดไปที่เสมอแดงค่ะ ก็เจ้ามัจจุราชเคยแพ้น็อกยกห้าเจ้าสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยมาแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรบุญอุ้มสิทธิ์จ่าอุ้มที่ศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดล่าสุดนะคะมาแพ้แตกยกสี่เจ้าเมืองลาวเกียรติทรงยศค่ะที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะทีนี้มาดูสามไฟล่าสุดของมุมน้ำเงินบ้าง ก็เคยชนะน็อกยกสามวีรสิงห์เกียรติชัยยุทธมาแล้วก็มาชนะน็อกยกสามเจ้าเพชรน้ำตาลโอ้โหโมโตเตอร์นะคะที่ศึกเพชรยินดีช่วงที่สองล่าสุดมาชนะน็อกยกสามพี่ถั่วเขียวเกียรติกำพลนะคะก็ ที่มวยมันสนั่นเมืองค่ะ สามไฟท์ชนะมารวดนะคะก็ได้เปรียบชกแต่ละครั้งได้เปรียบความสูงตลอดนะคะวันนี้ออกชอบไปที่มัจจุราชปอพงสว่างค่ะเป็นเพื่อนในเฟซก็เชียร์มัจจุราชค่ะ คู่ที่สี่คู่เอกของรายการช่วงที่หนึ่งนะคะเพชรไทยแลนด์วันนี้เจอกับเพชรน้ำหนึ่ง เจ้าเพชรไทยแลนด์ต่อให้เพชรน้ำหนึ่งหนึ่งปอนด์นะคะ มุมแดงนะเป็นนักชกอายุ ยี่สิบสอง ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะเป็นมวยจากสุรินทร์การผ่านมวยค่อนข้างดีนะหนึ่งร้อยครั้งเป็นมวยขวามวยเข่าค่ะทำการฟิตซ้อมที่มราชภัฏสุรินทร์น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ หกสิบสอง กิโลนะน้ำหนักที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์พิกัดชกวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะเสียเปรียบหนึ่งปอนด์ค่ะก็ชั่งได้เมื่อเช้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ด ต้องลด ศูนย์จุดเจ็ด ค่ะส่วนน้ำเงินเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์นะเป็นนักชกอายุ ยี่สิบสอง ปีเท่ากันค่ะส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรสูงกว่าหนึ่งเซนนะเป็นมวยมาจากใต้ชุมพรค่ะการผ่านมวยเท่ากันหนึ่งร้อยครั้งเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดนะทำการฟิตซ้อมที่ต่อสุรัตน์จังหวัดระยองค่ะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่หกสิบเอ็ดกิโลวันนี้ได้หนึ่งปอนด์ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะเมื่อเช้าชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสาม ก็ลด ศูนย์จุดสาม ค่ะ มุมแดงนะเป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องสาดแข้งแรงขวางหน้ายัดไส้แรงเหลี่ยมเชิงดีวันนี้เป็นต่อสามสองนะส่วนเจ้ามุมน้ำเงินนะได้เปรียบหนึ่งปอนด์เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะขา เตะขวาต่อยขวาแรงอาวุธหลากหลายนะวันนี้ได้เปรียบหนึ่งปอนด์นะ เลทเปิดไปที่มุมแดงเป็นต่อสามสองค่ะหนูก็ออกชอบไปที่มุมแดงนะเสียเปรียบหนึ่งปอนด์ไม่เป็นผลค่ะจะใช้ความเป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องสาดแข้งแรงขวางหน้ายัดไส้แรงเหลี่ยมเชิงดีกว่าเอาชนะบทเบียดบี้ไปได้ค่ะ ฟันธง เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะขอบคุณพักยกยี่สิบสี่ผู้สนับสนุนรายการสำหรับใครที่ชอบการวิจารณ์มวยของหนูนะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะที่เด็ดคืนหมาหอนช่องเจ็ดสีค่ะ